น้องเบียร์ถามมาว่า ระบบน้ำวนนี่เขา ตู้ที่เขามีนี่เขากั้นตายเขาจะทำเป็นน้ำวนทำยังไงนะครับผมตอบด้วยภาพตอบด้วย ตัวหนังสือคงจะคุยกันยาวนะฮะอาถาเห็นภาพเลยนะฮะ ตอบคำถามลูกเพจแล้วกันนะครับ น้องเบียร์ต้อง นะครับ กระจกตรงนี้ ให้ปาดซิลิโคนเก่าออกนะครับ แล้วยกให้มันขึ้นมาแค่3 มิลอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นการยก3 มิลนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าหินมันบังอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ต้องยก3 มิลด้วยนะครับ ยก3 มิลด้วย ยก3 มิลด้วย กระจกพวกนี้ข้างบนจะอยู่ชิดขอบตู้นะครับ ไม่ต้องลดนะครับ ให้อยู่ชิดขอบตู้นะครับ น้ำจะวิ่งมาจากตรงนี้นะฮะ วิ่งมานี่นะครับ ครับ ตรงนี้ ก็จะวิ่งมานะครับ ตรงนี้ให้เราปิดกระจก ไม่ต้องยก3 มิลนะครับ ให้ปิดตาตรงนี้นะครับ แล้วมาลดความสูงกระจกตรงนี้แทนนะครับ ลดอย่าให้มันเท่ากับกระจกพวกนี้นะฮะ น้ำมันจะวิ่งมาชนนี่ แล้วก็ ลดลงมาตรงกลางนี่นะฮะอย่างนี้ครับ นี่เป็นหวีนะฮะ หลายๆคน อาจจะคิดว่าตู้กระจก3 มิลเนี่ยระบายน้ำไม่ดี ยิ่งถ้าใส่หินเข้าไปเนี่ยยิ่งจะระบายน้ำไม่ได้ครับบางคนอยากใส่หินไม่กล้าใส่นะครับ อันนี้ผมทำให้เห็นนะฮะว่า เราใส่หินได้ครับ สวยงามมันกับมีหวีเหมือนกันนะฮะแต่อย่าใส่หินเยอะนะครับ ใส่บางๆพอประมาณนะครับ มันก็จะสามารถระบายน้ำได้ปกตินะฮะ สำหรับ ตอบคำถามน้องเบียร์ด้วยคลิปนี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจจะถามยังไงก็ ลองถามมาได้ผมจะตอบให้นะฮะ ผมว่าตอบด้วยวิธีนี้จะเข้าใจกันมากกว่าเนาะขอบคุณมากนะกันนะครับ